สวัสดีค่ะ
พี่มิวค่ะ
น้องมุกค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นของเล่นเซ็ตเค้กวันเกิดใช่ไหมคะน้องมุก
เค้ก ใช่ค่ะ
นี่คุณพ่อกับคุณแม่ก็ซื้อมาให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะก็จะมีเป็นเค้กทั้งหมดสี่ก้อนแล้วก็จะมีเป็นอะไรน้องมุก
ที่ตักเค้ก
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีป้ายเขียนว่า Happy Birthday แล้วก็จะมีเป็นเทียนนะคะสามอันนี่เลย
Happy birthday
ก็จะหวานแหววมากแล้วก็จะเป็นแบบสับปะรดอะไรวะ
พี่หมิว ฉากสวยมากเลย
นี่ฉากของเขาก็จะเป็นด้านหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาแกะดูกันเลยอันน้องมุกแกะเลยเพราะว่าเป็นของน้องมุกอันน้องมุกแกะ
น้องมุกแกะไม่เป็นพี่หมิวแกะ
นี่
เออ
เดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีหนึ่งก็ได้น้องมุกแกะอันนี้น้องมุกแกะ แกะได้ไหม
นี่เราต้องฉีก
อืม
พี่หมิวแกะ
อ่าได้แล้วโอ้มีฐานเค้กด้วย
เอ้ยว้า
ว้าวนี่จะมีเค้ก
ว
มีเป็นที่ตักเค้กแล้วก็จะมีเป็นเทียน แกะออกมาให้ดูกันนี่นะคะมีป้าย แล้วก็จะมีเทียนอ่ะ
อืม พี่หมิวป้ายปักหน่อยนะคะ
โอเค นี่นะคะแล้วก็แกะออกมาแล้วค่ะก็จะมีเทียนทั้งหมดสามอันนะคะแล้วก็จะมีเป็นอะไรนะมุก
ป้าย Happy Birthday
หนึ่งอันค่ะแล้วก็จะมีเค้กสี่อันนะคะแล้วก็จะมีเป็นที่ตากเค้กค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาลองดูนะคะว่าจะเป็นแบบไหนนะก็ตรงทำไมถึงติดกันได้เพราะมันจะมีเหมือนแป๊กๆอะค่ะเห็นไหมเอ่ย
เดี๋ยวเราจะแกะออกมาให้ดู
อันนั้นอันน้องมุกแกะนี่ใช้นี่ตัด เฮ้ยจ้า ตัดเค้กตัดเค้ก อ่ะน้องมุกเอามา
เอามือเลยพี่กัน
อ่ามันจะ
นี่นะคะเขาจะมีปอกไปตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วมันก็จะติดกัน
วันนี้เป็นวันเกิด
นี่ นี่แล้วก็ตัดออกนี่
พี่หมิวอันนี้เอาไปตั้งวันอันนี้เอาไปตั้งวันเกิดได้นะคะ
เค้ก ใช่ค่ะอันนี้ก็สามารถนำไปเล่นขายของก็ได้นะเอาไปเล่นขายเค้กขนมก็ได้นี่ก็ติดกัน เล่นเสร็จก็ติดกันอ่ะสมมุติเราจะเป่าเค้กอะไร
เก็บไว้เหมือนเดิมได้นะคะแบบ
ใช่อ่ะน้ำมุก ใส่เค้กใส่เทียนแล้วก็ใส่อย่างอื่น
ปักเทียนค่ะไม่ได้ใส่เทียน
ใส่เทียนแต่พี่หนุ่มแป๊บนึงนะ
เราต้องจุดไฟด้วยนะคะ
คงจะของจริงแล้วค่ะน้องมุกถ้าจะจุดไฟโอเคอันน้องมุกทำเลย อ่าเดี๋ยวตรงนี้เหลือไว้เออปักที่นี่นะคะ
Happy Birthday ข้างหน้ามัน นี
โอเค
่
เดี๋ยวให้ใสๆก่อน นี่เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี
Happy birthday
้ อันนี้ก็คุ้มๆนะคะ ราคาแค่ ยี่สิบ บาทเพื่อนๆก็สามารถไปซื้อเล่นกันได้นะ เพราะว่ามันแบบถูกมากเลยนะ มีตั้งหลายชิ้นแน่ดูสิไอ
สี่ชิ้น
เป่าไหนเป่า Happy birthday เป่าเค้กเค้ก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาตัดเค้กกันดูบ้าง
พี่เหมียวในบ้านเรามีสี่คน
พอดีเลยสี่ชิ้นสี่คน
ยาวเทียนออกก่อน
อ่ะเค้ก
พี่เหมียวจะกินเทียน
อ่ะนุ้งอ่ะ ออกมาจากฐานเลย
พี่เหมียวเสียบแน่น
เออ อ่ะเอาป้ายออก
เค้กออกมาจากฐานได้
อ่า ตัดเค้กกันเลย ที่ตัดเค้กนี่สุดยอดเลย โอ้โห ไหนกินโชว์ไหนกินโชว์หน่อย
มีอมยิ้มด้วย
โอ้โหเค้กมี
แล้วก็มี มีอะไรอีกอะ
มีอะไรบ้างไหนดูดิ
มีส้มด้วย
แล้วก็มีกีวีใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็จะมีลูกอมเหมือนเดิม
อ่ามีหน้าอะไรเนี่ย แล้วก็มีอะไร
แล้วอันนี้คืออะไร
ไหนไหนพี่เหมือนดูสิ
ฝรั่งเหรอ
อันนี้เหรอ
นี่มะม่วง
อันนี้น่าจะเป็น
มะม่วง
แอปเปิลมากกว่าแอปเปิลเขียวเนาะ
แอปเปิ้ลเขียวแล้วก็จะเป็นมะนาว
ใช่ค่ะเหมือนเลมอนสีเขียว อันนี้ก็จะมีเป็น lollipop หรือว่าลูกอมนะคะ เป็นแบบม้วนๆแล้วก็จะมีเป็นส้มสีส้ม
นะคะ
แล้วก็จะมีเป็นแอปเปิลสีแดง
อันนี้ก็จะเป็นลูกอมเหมือนเดิมแล้วก็จะมีแอปเปิ้ล
แล้วก็จะมีเป็นส้มนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วมากๆใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะ
ฝึกทักษะกายด้วย ฝึกทักษะการใส่
ต่อด้วย
การประกอบ <laughs> ทุกคนก็สามารถไปซื้อเล่นกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนให้ง่ายอย่าลืมกดติดตามพี่มิว
น้องมุก
ใน YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบายไปกันนะจ๊ะบ๊ายบาย
ย อ้ำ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 อร่อยจริงเลย